สวัสดีครับ แฟนๆกีฬา แฟนๆวอลเลย์บอล มีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ยู ยี่สิบ ปี Asian Men's Volleyball Championship สองพันยี่สิบสี่ ตารางแข่งวันนี้ครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เริ่ม สิบเอ็ด นาฬิกาครับ ทีมชาติออสเตรเลียพบคูเวต สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีฮ่องกงพบบังคลาเทศ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกาตาร์พบทีมชาติไทย และคู่สุดท้ายวันนี้ สิบเก้านาฬิกาไทเปพบเวียดนาม อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ยู ยี่สิบ ปีชาย เอเชียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ เชียร์ด้วยกัน เชียร์ทีมชาติไทยด้วยกันครับ